ความรันทดของชาวนา น้ำตากลางทุ่งรวงทองณบุรีรัมย์ ภายใต้ท้องฟ้าสีมนของฤดูเก็บเกี่ยว เสียงถอนหายใจของใครกันที่ดังแผ่วเบายิ่งกว่าเสียงลมพัดรวงข้าว ณ ผืนนาแห่งนี้เปรียบดังสมรภูมิที่ชาวนาต้องต่อสู้กับโชคชะตาอย่างโดดเดี่ยว พายุคาแมกีที่พัดถล่มในช่วงปลายฝนต้นหนาว ไม่ได้เพียงนำมาซึ่งสายฝน แต่ได้พัดพาเอาความหวังทั้งปีให้ล้มระเนระนาดไปพร้อมกับต้นข้าว รวงทองที่เคยชูช่ออวดความงาม บัดนี้ต้องจมปลักอยู่ในโคลนตม รอวันเน่าเสียหากู้คืนไม่ทันท่วงที ความทุกข์ระทมไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้น ปัญหาน้ำท่วมขังทำให้รถเกี่ยวข้าวไม่สามารถลงทำงานได้ ครั้นจะใช้แรงงานคนก็หายากและค่าจ้างแพงลิบลิ่ว เมื่อกัดฟันเกี่ยวข้าวมาได้ก็ต้องเผชิญกับปัญหาข้าวชื้น ที่ถูกกดราคาจนแทบไม่เหลือค่าน้ำมัน จะหาที่ตากข้าวก็ยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร ลานตากข้าวในหมู่บ้านก็เต็มแน่นไปด้วยกองข้าวของของเพื่อนบ้านที่แย่งชิงพื้นที่กันอย่างสิ้นหวัง ครั้นจะนำไปตากบนถนนก็เสี่ยงต่อกฎหมายและอันตรายของผู้สัญจรไปมา เป็นความกลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่บีบคั้นหัวใจชาวนาทุกวัน และเมื่อถึงวันที่ต้องนำข้าวไปขาย ราคาที่ได้รับกลับสวนทางกับหยาดเหงื่อที่เสียไป เงินก้อนที่ได้มาแทบไม่พอจ่ายค่ารถเกี่ยว ค่าขนส่ง และหนี้สินที่พอกพูนขึ้นเรื่อยๆ นี่คือวงจรแห่งความรันทดที่ชาวนาต้องแบกรับปีแล้วปีเล่า เป็นบทพิสูจน์ของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ที่มักจะถูกหลงลืมและทิ้งไว้ข้างหลังเสมอ ในวันที่ข้าวเต็มยุ้ง แต่หัวใจกลับว่างเปล่า